สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ คุณทำให้เขารู้สึกยังไงตอนนี้ อืม สิ่งที่คุณทำนะคะก็คือ อืม คุณแสดงจุดยืนของคุณ ความชัดเจน ความ ความคิดหรืออะไรที่คุณต้องการอะสิ่งที่คุณต้องการ คุณต้องการอะไรจากเขา คุณได้บอกไปชัดแล้ว คุณได้แสดงออกได้ชัดเจนหมดแล้ว และ เอ่อ คุณเหมือนเป็นคนที่เรามองว่าคุณเป็นคนค่อนข้างตรงไปตรงมาอยู่นะ คือ จริงใจ จริงใจกับความรู้สึกอะชอบก็คือชอบ ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ แล้วคุณ คุณเป็นคนเหมือนแบบแมนแมนด้วยอะ เออคือแมนแมนในที่ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเพศอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่หมายถึงว่านิสัยของคุณอะดูแมนแมนดีอะคือโอเค ฉันรักเธอ เธอไม่รักฉันใช่ไหม เธอไม่แคร์ฉันใช่ไหม ได้ ไม่เป็นไร งั้นฉันไปก็ได้ ต่อให้ฉันรักเธอมากแค่ไหน แต่ว่า ถ้าเธอไม่ได้ตอบโจทย์ฉันในตรงนี้ ถ้าเธอ ฉันก็มีจุดยืนของฉันอะเออ ประมาณนั้นอะคือ คือคุณมีจุดยืนของคุณ คือถ้าเขาไม่ได้ไม่ได้ให้ในสิ่งที่คุณต้องการ สมมุติคุณต้องการความชัดเจน คุณต้องการ เอ่อ การให้เกียรติกัน คุณต้องการความรัก ความเอาใจใส่ แต่เขาให้คุณไม่ได้ เขา เขายังไม่พร้อมหรืออะไรก็แล้วแต่ เขามีเหตุผลอะไรก็ช่าง คุณก็โอเค ไม่เป็นไร งั้นฉันไปก็ได้ แต่ฉันก็ยังรักเธออยู่นะ คุณ คุณก็ยังคงแสดงออกชัดเจนว่า เออ ฉันก็ยังรักเธอ ฉันจริงใจกับเธอ แต่ว่าถ้าเธอไม่ ไม่สนใจ ไม่แคร์ความรักของฉัน ไม่เห็นค่าความรักของฉัน งั้นฉันไปก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้คุณก็หันไปสนใจเรื่องอื่นๆ คือคุณ ถามว่าคุณเสียใจไหม เขาก็รู้ รู้สึกนะว่าคุณเสียใจ เขารู้ว่าคุณเสียใจ แต่คุณก็โอเค คุณก็อยู่ได้ คุณค่อนข้างเข้มแข็ง แล้วคุณก็ มีวิธีจัดการกับความทุกข์ของตัวเอง มีวิธีจัดการกับความรู้สึกความเสียใจของตัวเอง คุณสามารถ เอ่อ ยอมรับแล้วก็ เดินหนีไปหรือว่าแบบ ยอมถอยอะยอมถอยออกมาจากจุดที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่ของคุณ หรือคุณรู้สึกว่า มันไม่ตอบโจทย์ในสิ่งที่คุณต้องการ ต่อให้คุณแคร์เขามากแค่ไหนคุณรักเขามากแค่ไหนคุณก็ยอมปล่อยมือคุณก็ยอมจากไปแต่ถามว่าจากไปเนี่ยคุณโกรธเขาไหมคุณเกลียดเขาแล้วหรือยังมันก็ยังไม่ได้โกรธยังไม่ได้เกลียดแล้วคุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่เพียงแต่ว่าคุณไม่ได้ไปโฟกัสตรงนี้ ความคิดถึงมันมีแล้วคุณก็ปล่อย เวลาที่คุณจะคิดถึงคุณก็ปล่อยให้ให้มันคิดถึงไปคุณก็ไม่ได้พยายามแบบว่า ไม่ฉันจะไม่คิดถึงฉันฉันต้องบังคับจิตใจตัวเองอย่างงู้นอย่างนี้ไม่คุณไม่ได้มันไม่ได้บังคับอะไม่ได้พยายามควบคุมอะไร ซึ่งมันก็เป็นธรรมดามันควบคุมไม่ได้อยู่แล้วนะคะแต่คุณก็ทำนู่นทำนี่ของคุณไปคุณหันไปโฟกัสเรื่องชีวิตส่วนตัวเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องการทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยนะคะการ เอ่อคุณอาจจะมีอะไรให้ทำหลากหลายอย่าง เพื่อฆ่าเวลาเพื่อดึงโฟกัสของคุณออกมาแต่มันก็ทำไม่ได้ตลอดเวลาหรอกบางครั้งเขาก็มีแวบเข้ามาในหัวของคุณคุณก็คิดถึงเขาแล้วคุณก็ยัง ยังชัดเจนอะว่าว่าคุณคิดถึงคือถ้าเขาถาม ถ้าเขาถามคุณว่าคุณคิดถึงเขาไหมคุณก็คงจะตอบเขาไปว่าคุณคิดถึง อืม แต่คุณ แค่คิดถึงนะคุณไม่ได้แบบว่าไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับเขาอะ ไม่ได้ไปแบบตื้อไม่ได้ส่งข้อความหาไม่ได้โทรหาโทรจิกแบบ ไม่ได้ไม่ได้พยายามจะบอกเขาอะว่าเออฉันคิดถึงเธออย่างนั้นอย่างนี้แต่อันเนี้ยพูดถึงในกรณีที่ว่าถ้าเขาถามคุณสมมุติว่า วันหนึ่งคุณกับเขาได้คุยกันแล้วเขาเกิดถามคุณว่าเออเธอคิดถึงเราบ้างหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย คุณก็จะตอบเขาไปตรงๆว่าคิดถึง อืม ก็คิดถึง แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณอยู่เฉยๆเขาไม่ได้ทักไม่อะไรมาแต่คุณจะส่งข้อความไปบอกเขาว่าคิดถึงนะอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ไม่มีนะคะเพราะคุณก็อย่างที่บอกอะมีจุดยืนของตัวเองแล้วก็ ไปใช้ชีวิตของคุณ เขาก็อยู่ในส่วนของเขามันเหมือนกับว่าคุณยอมปล่อยต่างคนต่างอยู่ อืมต่างคนต่างอยู่แล้วก็เก็บเก็บเขาไว้ในใจก็พออะไรแบบนี้ อ่านี่คือสิ่งที่ ที่คุณแสดงออก หรือสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้ แล้วเขารู้สึกยังไง อืม เราเข้าใจแล้วว่าทำไมคุณถึง คุณถึงเลือก เลือกที่จะเดินออกมาจากชีวิตเขา ทั้งๆที่คุณเองก็คิดถึงเขามาก ทั้งๆที่คุณเองก็จริงจังกับเขา คุณจริงใจกับเขา เข้าใจอ่ะ คุณมีจุดยืนของคุณ แต่ตัวเขาเองอ่ะ ดูเหมือนแบบโลเลลังเลไปไปมามา ตัวเขายังไม่มีความมั่นคง ยังไม่ ไม่มีความแบบ แน่นอนแน่ใจอะไรกับ กับความสัมพันธ์เนี้ย ถามว่าเขาอยากคุยกับคุณไหม อยาก อยากมากด้วย เขารู้สึกว่าอยากคุยกับคุณ ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์แบบที่ไม่ผูกมัดอะ แบบที่คุยกันไปได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เขาโอเคนะ เขาชอบนะ เขาอยากให้เป็นแบบนั้น แต่ถ้าพอคุณถามว่า เออ แล้วเราจะเป็นอะไรกัน เราคุยกันเพื่ออะไร หรือว่าอนาคตมันคืออะไร เราจะไปถึงจุดไหน เขาให้คุณไม่ได้ เขาให้คำตอบคุณไม่ได้ ตอนเนี้ยเขาก็ยังให้คำตอบคุณไม่ได้ แล้วเขาก็รู้ตัวด้วยว่าที่คุณทำแบบนี้ ที่คุณไปแบบเนี้ย คุณก็มีเหตุผลของคุณ ถามว่าเขารู้สึก รู้สึกแย่ไหม รู้สึกกังวลใจไหม ก็รู้สึกเหมือนกัน รู้สึกแบบว่ากลัวเหมือนกันนะว่าคุณจะหายไปเลย กลัวจะหายไปจากชีวิตเขาเลย เขาอยากมีคุณไหม อยาก อยากมี อยากให้คุณอยู่ไหม อยาก แต่ว่าเขาก็รู้ว่าเขาไม่สามารถให้ในสิ่งที่คุณต้องการได้ในตอนนี้ เขายังไม่มีคำตอบดีๆให้กับคุณ ยังไม่มีความชัดเจนอะไรให้กับคุณ และเขามีสิทธิ์อะไรที่จะไปฉุดรั้งคุณหรือไป ไปรั้งให้คุณกลับมา เขาก็รู้ว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์ ตัวเองไม่ควรทำ อืม ถ้าสมมติว่าเขาเงียบหายไป มันไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากคุยกับคุณนะ เขาอยากคุย แต่เขาอย่างที่บอกอะค่ะ เขา เขาก็รู้ตัวว่า เขาไม่สามารถให้ในสิ่งที่คุณต้องการได้ เขาไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้ เขามีความกลัว มีความกังวลอะไรในใจของเขามากมาย และอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเขาเองอะยังไม่พร้อมที่จะผูกมัด หรือยังไม่พร้อมที่จะ ที่จะ settle down กับใครอะ อืม แล้วเขาก็ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไป ไปตามธรรมชาติ เป็นไปตาม ตามโชคชะตา คือเหมือนเขา เขาไม่อยากคิดอะไรตอนเนี้ย แล้วไม่อยากจะพยายามอะไรด้วย ประมาณว่า เอ่อ อยากคุยกับคุณ อยากมีคุณอยู่ในชีวิต ก็รู้สึกดีกับคุณนะ แต่ว่ายังให้ความชัดเจน ยัง ยังไม่ได้มั่นใจมากพอว่า ว่าเนี่ยมันคือความรัก หรือว่าเขาต้องการคุณไหม อะไรแบบเนี้ย เขาจะสามารถคบหาคุณจริงจังได้ไหม คือเขายังตอบไม่ได้ แล้วเขายังไม่มองไม่เห็นอนาคตตรงนี้ ตัวเขายังนึกไม่ออกอะ แต่ว่าเขาก็จะปล่อย ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามกาลเวลา แล้วแต่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น สมมุติว่าถ้าคุณจะหายไป ถ้าคุณจะไปคบคนอื่น หรือว่าถ้าคุณจะเปลี่ยนใจ จะเลิกรักเขาแล้ว หรือไม่แคร์เขาแล้ว จะ เดินออกไปจากชีวิตเขาเลย ไม่หันกลับมาอีกเลย อันเนี้ยเขาก็คงทำอะไรไม่ได้ในจุดนี้ หรือถ้าโชคดีหน่อย ถ้าคุณกับเขายังมีโอกาสได้กลับมาคุยกัน ถ้าคุณแบบ เออยัง ยังแคร์เขาอยู่ ยังพร้อมจะให้โอกาสเขาอยู่ หรือว่าวันหนึ่งเขาเกิดคิดได้ เขาพร้อมที่จะจริงจังกับใครสักคนแล้ว แล้วคุณก็ยังอยู่ตรงนั้น อ่ะ มันก็อาจจะมีโอกาสที่คุณสองคนได้ได้คบหาจริงจังได้ลงเอยกัน แต่ตรงเนี้ย ถ้าตามไพ่อ่ะเขายังตอบไม่ได้ว่ามันจะเป็นแบบไหน เขาปล่อยให้มันทุกอย่างมันเป็นไปตามโชคชะตาโดยที่เขาจะไม่ทำอะไรทั้งนั้น อ่ะ ฟังมาถึงจุดนี้แล้วคุณก็คงรู้สึกว่า อ้าว ถ้าไม่คิดจะทำอะไรทั้งนั้นงั้นฉันไปนะ อันเนี้ยก็สุดแล้วแต่คุณ เพราะอย่างที่บอกเนี่ยเห็นไหมเขาเขาปล่อยจอยอะค่ะ เออ อยู่บนเรือแต่ไม่พายนะ แต่ไม่พายเรือนะ คือปล่อยให้ให้เรือไหลไปอะแล้วแต่ว่า มันจะไปทางไหนแล้วแต่คลื่นมันจะซัดไปอะ อืม เพราะว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะทำยังไง เขาให้คำตอบตัวเองไม่ได้ ให้คำตอบคนไม่ได้ แล้วเขาก็ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามโชคชะตา เห็นไหม ไม่ทำอะไรทั้งนั้นน่ะ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึก ไม่รู้สึกผิดหรือไม่รู้สึกอะไรนะ ไอ้ความรู้สึกผิดในใจก็มีเหมือนกันที่รู้สึกผิดตรงที่เขาไม่สามารถจะให้ความชัดเจนหรือความจริงจังอะไรกับคุณได้ เป็นเพราะปมในใจอะไรของเขาหรือเปล่า บางคนมีปมในใจ บางคนก็คือตัวเขาเองนั่นแหละที่ไม่พร้อมที่จะจริงจัง ยังไม่พร้อมกับการผูกมัด บางคนหวงความโสด บางคนแบบว่ายังสนุกกับการใช้ชีวิต แบบเรื่อยเปื่อย สนุกกับการใช้ชีวิตแบบ ลันลาอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่พร้อมให้ใครมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอะไรอย่างเงี้ย อืม อยากแค่คุยคุยเล่นๆ พอให้ใจฟู พอให้แบบได้มีคนคุย พอให้คลายเหงา แต่พอจะคบจริงจัง ไม่เอา ไม่กล้า ไม่ใช่แค่กับคุณหรอก กับคนอื่นเขาก็เป็นนะคะ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ